โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับในส่วนของ BCH หรือว่า Bitcoin Cash แล้วก็จะมีในส่วนของ Litecoin หรือว่า LTC นะครับผมที่เข้ามาพร้อมกันเนาะในส่วนของวันนี้นะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินคริปโตฟรีนะครับที่มีชื่อว่า Bitcoin Cash และก็ Litecoin นะครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเนาะในส่วนของการหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับการหาเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตนะครับใครที่ยังไม่มีกระเป๋าเนี่ยแนะนำให้ไปสมัครให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้นะครับในการรับเหรียญคริปโตนะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมใช้ในการรับเงินนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Bitkub นะครับผมใครที่ยังไม่ได้สมัคร Bitkub เนี่ยก็ไปหาสมัครกันได้นะครับรายละเอียดเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับตอนนี้นะครับราคาเหรียญนะครับก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับผมในส่วนของเหรียญคริปโตนะครับบิตคอยเนี่ยขึ้นมาที่ 1,600,000 บาทแล้วนะครับ Ethereum นะครับผมขึ้นมาที่ 115,000 แล้วนะสำหรับเหรียญ Ethereum นะครับแล้วก็ Litecoin เนี่ยจะอยู่ที่ 4,335 บาทต่อ1 Litecoin เนาะ Bitcoin Cash เนี่ยจะอยู่ที่ 12,602 บาทนะครับผมต่อ 1 เหรียญนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นเหรียญ Litecoin แล้วก็ Bitcoin Cash ที่ผมมีอยู่ในกระเป๋านะครับก็มีตามนี้เลยนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นการหาเงินฟรีนะครับไม่มีการลงทุนใดๆนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตนะครับผมก็คือ2แอปนี้เลยนะครับเพราะว่าผมอยากจะอัปเดตให้เป็นปัจจุบันมากที่สุดนะครับในส่วนของการรับเงินนะครับทั้ง2แอปนี้ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับทุกวันอังคารเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแอป Bitcoin Cash กันนะครับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ทั้ง2แอปเลยนะครับแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับทุกวันอังคารขั้นตอนวิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยนะให้เรากดเข้ามานะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการสปินนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของเหรียญเนาะแต่ถ้าเราสุ่มเจอตรงนี้นะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาด้านบนนะครับแต่ถ้าเราเจอตรงนี้อีกมันก็จะเด้งขึ้นไปด้านบนนะครับผมถ้าเราเจอตรงนี้จะเป็นรางวัลแจ็คพอตเนาะในส่วนของ 20,000 นะครับตรงนี้นะครับผมได้รับมาที่ 405 นะครับผมเราก็กด continue เนาะในการรับเหรียญนะครับสำหรับยอดที่ขึ้นเมื่อกี้นะครับผมเป็นยอดจากการเชิญเพื่อนนะครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์จากการแนะนำเพื่อนเนาะเราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะเดี๋ยวเรามาดูที่รูปฟันเฟืองนะครับมาเช็คที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้นะครับผมแอปนี้ก็เป็นการถอนเงินแบบ auto นะครับทุกวันอังคารนะครับทางแอปเนี่ยจะถอนเงินให้เราเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งเราไม่ต้องกดถอนเงินนะครับผมทางแอปจะถอนเงินให้เราเองนะครับตามลิงก์กระเป๋าที่เราใส่ไว้นะครับตั้งแต่เริ่มต้นที่เราสมัครนะครับผมต่อไปนะครับผมก็เป็นในส่วนของแอปฟรี Litecoin นะครับผมสำหรับแอปนี้ก็วิธีการทำเงินเหมือนกันนะครับผมกดไปเรื่อยๆนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับที่เพิ่งมาดูในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็แนะนำนะครับให้เราดูตั้งแต่คลิปแรกนะเพราะว่าผมสอนค่อนข้างละเอียดนะครับในคลิปแรกว่าต้องกดตรงไหนอย่างไรทำเงินอย่างไรนะครับผมรวมกันถึงการถอนเงินเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดในเรื่องของการหาเงินฟรีต่างๆนะครับผมตัวนี้ก็ทำเงินได้ปกติ และก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับในส่วนของทั้ง2แอปนี้นะเดี๋ยวเรามาเช็คที่ประวัติการถอนเงินอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อความชัวร์แล้วก็ เป็นแนวทางในการทำเงินฟรีนะครับตัวนี้ผมก็ได้รับมาเหมือนเดิมนะครับผมถามว่าแอปนี้จ่ายเงินดีไหมก็จ่ายดีปกตินะครับผมในส่วนของการใช้งานเนาะถามว่าทำเท่าไหร่ถึงจะได้เงิน100 บาทนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับกว่าจะได้100 บาทนะครับผมก็เก็บสะสมทีละเล็กทีละน้อยไปได้เนาะในแต่ละอาทิตย์แต่ละสัปดาห์นะครับเพราะว่า1อาทิตย์เนี่ยมันจะถอนเงินให้เราเพียงแค่1ครั้งนะครับผมไม่สามารถถอนซ้ำได้จะรับเงินแค่วันอังคารวันเดียวนะครับผมก็ทั้ง2แอปนี้เป็นแอปฟรีนะดาวน์โหลดฟรีนะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับในส่วนของ iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันทำแล้วก็เล่นได้หรือเปล่านะใครที่มีมือถือ Android แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันได้เลยนะครับแอปนี้ดาวน์โหลดฟรีนะครับไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นเนาะการใช้งานก็ไม่ยากนะแนะนำให้ดูตั้งแต่คลิปแรกนะครับจะได้เข้าใจเนาะผมไม่อยากพูดซ้ำนะครับในส่วนของการใช้งานต่างๆนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในเรื่องของการถอนเงินจากแอปทั้ง2แอปนี้นะครับโอเคครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ